ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยถึงความคืบหน้างานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ว่าวันนี้จะมีพิธีบวงสรวงไม้จันหอม 20 ต้น ประกอบการสร้างพระโกศและพระหีบไม้จันทน์ส่วนการก่อสร้างพระเมรุมาศจะแล้วเสร็จใน 9 เดือนค่ะ นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยความคืบหน้าการสร้างพระเมรุมาศงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ว่ากรมศิลปากรได้ออกแบบพระเมรุมาศเสร็จเรียบร้อยแล้วและได้นำกราบบังคมทูลองค์ที่ปรึกษาซึ่งมีพระวินิจฉัยขณะนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาแบบเพื่อความสมบูรณ์หลังจากนั้นจะนำเสนอเพื่อขอพระราชทานพระวินิจฉัยอีกครั้ง หลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการบวงสรวงและจัดกิจกรรมต่างๆคาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 9 เดือนส่วนวันนี้สำนักพระราชวังร่วมกับกรมศิลปากรและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดพิธีบวงสรวงต้นไม้จันหอม 20 ต้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อใช้สร้างพระโกศไม้จันทน์และพระหีบไม้จันทน์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สำหรับการบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถพระยานมาศและเครื่องประกอบแห่งพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพดำเนินการโดย2ภาคส่วนคือกรมศิลปากรซึ่งจะสำรวจเครื่องประกอบราชรถและราชยานที่ใช้ในพระราชพิธีว่ามีส่วนใดที่ต้องบูรณปฏิสังขรณ์บ้างเพื่อประมาณงบประมาณในการดำเนินการและส่วนที่2คือหน่วยงานโดยกรมสรรพาวุธจะเข้ามาสำรวจระบบล้อของราชรถและราชยานและกองทัพเรือได้นำนั่งร้านมาติดตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกในการบูรณปฏิสังขรณ์
พระรถจักรยานหรือว่า เรียกว่า ใช้ว่าเครื่องประกอบทั้งหมดนะครับที่ใช้ในพระพิธีตอนนี้ก็มีการศึกษาข้อมูลว่ามีอะไรที่จะต้องมีการบูรณะซ่อมแซมบ้างแล้วก็ประมาณราคานี่คือส่วนของกรมศิลปากรเองอยู่ระหว่างการทำความสะอาดด้วยนะครับส่วนที่สองคือกรมสรรพาวุธนะครับก็ได้มีการมาช่วยในการทำเรื่องของกลไกต่างๆเกี่ยวกับระบบล้อระบบอะไรของพระราชรถจักรยานนะครับ ก็จะมีทางกองทัพเรือนะครับได้เอานั่งร้านมาติดตั้งเพื่อความสะดวกในการบูรณะด้วยครับก็ สองหน่วยงานคือกรมศิลปากรกับทางหน่วยงานทหารก็ช่วยกันดำเนินการอยู่ครับคาดว่าน่าจะ มีการประมาณการค่าใช้จ่ายแล้วของงบเพื่อดำเนินการต่อไปครับเดี๋ยวรายละเอียดท่านอธิบดีจะแถลงเป็นระยะนะครับ
สำหรับพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวานสำนักนายกรัฐมนตรีได้ประสานมายังกรมการศาสนาจัดกิจกรรมพิธี5ศาสนาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณส่วนกิจกรรมอื่นๆจะจัดร่วมกับจังหวัดและหน่วยงานในสังกัดเพื่อให้ประชาชนได้เข้าร่วมอย่างต่อเนื่อง